หากจาวนาต้องซื้อข้าวกิ๋น ก็หมดสิ้นความเป๋นเกษตรกรไทย กระแสพระราชดำรัสพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ต้านก่ำลังหื้อเกียรติติดต๋ามฮับฟังสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเจียงใหม่ จากนี้ไปขอเจิญต้านฮับฟังรายการเกษตรพัฒนาเจ้า
นี่นี่เธอ ฟังอะไรอยู่หรอ
กำลังฟังรายการวิทยุออนไลน์ย้อนหลังอยู่จ้า
ฮะ เดี๋ยวนี้รายการวิทยุฟังย้อนหลังได้ด้วยเหรอ
ใช่เลย ตอนนี้รายการวิทยุของสถานีวิทยุ มก. หรือ KU Radio Plus สามารถรับชมย้อนหลังได้ทั้งภาพและเสียงเลยนะ
ว้าว ดีจัง เราเคยฟังแต่รายการสด แต่พอไม่ว่างก็อดฟังทุกทีเลย
นี่เลย เข้า YouTube แล้วพิมพ์คำว่า KU Radio Thailand เท่านี้ง่ายๆเอง ทั้งรายการเกษตร คำศัพท์อาเซียนน่ารู้ ข่าวสารสุขภาพ และเกร็ดความรู้มากมาย รับชมได้
ทุกที่
ทุกเวลา เพราะเราคือ
สถานีวิทยุ มก. วิทยุเพื่อการเกษตร ภาษา วัฒนธรรม และบริการสาธารณะ
หลายประเทศทั่วโลกกำลังประสบปัญหาพลังงานและอาหาร แต่ประเทศไทยสามารถสร้างแหล่งอาหารและพลังงานที่มาจากพืชบนที่ดินของเราได้ ถ้าวันหนึ่ง ที่ดินเหล่านี้หายไป คนไทยจะขาดอาหาร พลังงาน เครื่องนุ่งห่ม ที่อยู่อาศัย และยารักษาโรค
ร่วมรักษาที่ดินทำกินสำหรับวันนี้และวันหน้า เพื่อความมั่นคงของลูกหลานไทยในอนาคต สถานีวิทยุ มก. รณรงค์ให้เกษตรกรไทยไม่ขายที่ดินทำกิน สร้างแผ่นดินเกิด
มาสิมาเกษตรศาสตร์
สถานีวิทยุ มก. เจียงใหม่ ขอเจิญร่วมกิจกรรมกาดนัดสีเขียววิทยุ มก. เจียงใหม่ กู้วันเสาร์ของเดือน 8 โมงเจ๊าเป๋นต้นไป มีตึงกล้าไม้พันธุ์ดี ผักปลอดสารพิษ นวัตกรรมท้องถิ่น ผลิตภัณฑ์แปรรูปต่างๆ เกษตรกรผู้ฟังครอบครัว มก. ผลิตเอง จำหน่ายเอง ราคาเป๋นกั๋นเอง แล้วปะกั๋นเน่อเจ้า ตี้วิทยุ มก. เจียงใหม่ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ บ้านแม่แก้ดน้อย ตำบลป่าไผ่ อำเภอสันทราย จังหวัดเจียงใหม่ สถานีวิทยุ มก.
สถานีวิทยุเพื่อการเกษตร ภาษา วัฒนธรรม และบริการสาธารณะ
ไทยวิไล ยืนนานตั้งสมานสามัคคี
โปรดเถิดดวงใจโปรดได้ฟังเพลงนี้ก่อน อย่าด่วนหลับนอนอย่าด่วนทอดถอนหรือไทย จำเสียงของพี่ได้หรือเปล่า
สวัสดีเจ้าท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมกู้ตัน ปิ๊กมาพบกับรายการเกษตรพัฒนา กู้วันจันทร์แผววันศุกร์ 8 โมงเกิ่งถึง 9 โมงเมื่อคืน ตางสถานีวิทยุ มก. มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเจียงใหม่ AM Stereo ความถี่ 612 กิโลเฮิรตซ์ คลื่นซ้ายสุด ออกอากาศใน 8 จังหวัดภาคเหนือตอนบน หรือผ่อตึงภาพได้ยินตึงเสียงตี้ www.kplus612.com Facebook Live และ YouTube สถานีวิทยุ มก.เจียงใหม่ ก็ได้ยินตึงเสียงหันตึงภาพ ผ่านระบบมือถือปฏิบัติการ iOS หรือ Android ก็ได้ อยู่ตี้ไหนก็ฮับฟังกั๋นได้ทั่วโลก ข้าเจ้าแสงเทียน เนียมทรัพย์ ฮับหน้าตี้ดำเนินรายการนะเจ้า เอาละเจ้า ตอนนี้เฮาไปปบกับวิทยากรกั๋นดีกว่า ในรายการเกษตรพัฒนา ตางสถานีวิทยุ มก. มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเจียงใหม่ ออนไลน์ทั่วโลกเจ้า ท่านฟังคะ ตอนนี้เราอยู่กับคุณเพชร ชัยพงษ์นะคะ ก็เป็นเกษตรกรลูกค้า ธ.ก.ส. อยู่เลขที่ 192 หมู่ 4 ตำบลป่าแลวหลวง อำเภอสันติสุข จังหวัดน่าน เป็นเกษตรกรลูกค้า ธ.ก.ส. สาขาสันติสุข จังหวัดน่าน และที่สำคัญก็เป็นประธานวิสาหกิจชุมชนน่านโมเดลนะคะ ในการที่จะฟื้นฟูป่านะคะ รายละเอียดเป็นอย่างไร เราไปขอความรู้กับคุณเพชร ชัยพงษ์ เกษตรกรลูกค้า ธ.ก.ส. สาขาสันติสุขจังหวัดน่านกันดีกว่า ทางสถานีวิทยุ มก. มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ออนไลน์ทั่วโลก กับทีมงานสถานีวิทยุ มก. มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่ แสงเทียน เนียมทรัพย์ รับหน้าที่ดำเนินรายการ ไปพบกับคุณเพชร ชัยพงษ์กันก่อน สวัสดีค่ะคุณเพชรคะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ คุณเพชรชัยพงศ์นะคะ ตอนนี้เป็นประธานวิสาหกิจชุมชนน่านโมเดล
ครับใช่ครับ
เป็นโครงการที่จะช่วยกันฟื้นฟูป่าของธกสด้วยเหรอคะ อยากจะให้เล่าให้ฟังถึงที่มากันนิดนึงค่ะ
ใช่ครับ
ของโครงการน่านโมเดลอะค่ะ
ครับ เดิมทีนะครับ ก็ เมืองน่านเราถูกโจมตีว่าเป็นป่าต้นน้ำของแม่น้ำน่านนะครับ 41% ของแม่น้ำเจ้าพระยาก็คือจากน้ำน่านทั้งหมดครับ ก็เลยมีปัญหาว่า ถูกตราหน้าว่าจังหวัดน่านเนี่ยเป็นพื้นที่ที่ถูกทำลายป่ามากที่สุด ซึ่งเป็นป่าต้นน้ำซึ่ง เป็นทางเลือกของชาวบ้านที่อยู่บนภูเขาที่เขาไม่มีโอกาสที่จะมีพื้นที่ราบเหมือนภาคกลางภาคอื่นนะครับ ก็เลยต้องใช้วิธีว่าจะทำยังไงให้ชาวบ้านเขาอยู่กับป่าได้อย่างยั่งยืน แต่ว่าให้เขาอยู่ตรงนั้นได้โดย ตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่เขามาแล้วอะครับ แต่ว่าจะทำยังไงให้มีการ ฟื้นฟูป่าไปด้วย แล้วก็อยู่กับป่าได้อย่างยั่งยืนนะครับ ตรงนี้ก็เป็นโอกาสหนึ่งที่ทางคนไปน้ำนะครับ เริ่มต้นที่คนไปน้ำรักป่าต้นน้ำซึ่งทางพลโทดร.วีพงษ์พันธ์โกศลท่านเป็น ประธานอยู่ แล้วก็ท่านได้เห็นความสำคัญตรงนี้ก็ได้เชื่อมกัน ที่จังหวัดน่าน พอทำได้1 ปี 2 ปีปุ๊บทางธกส.ก็เล็งเห็นความสำคัญว่าตรงนี้ถ้าหากเกษตรกรยังเป็นหนี้เยอะอยู่เนี่ย เราไม่สามารถจะให้ชาวบ้านเราลดหนี้ได้ก็ต้องมาฟื้นฟูป่าก่อน ถ้าฟื้นฟูป่าได้แล้วเนี่ย ชาวบ้านก็จะลืมตาหายใจได้ สามารถที่จะใช้หนี้ธกส.ได้ครับ
อืม
นี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่อยากจะนำเรียนว่าธกส.ก็เห็นความสำคัญตรงนี้ ในเรื่องของการที่จะช่วยเหลือเกษตรกรที่เป็นหนี้กับธกส.และก็เกษตรกรที่อยาก จะ พลิกฟื้นผืนป่าต้นน้ำของจังหวัดน่าน โดยเริ่มต้นที่ 51 รายครับ ทั้งหมดนะครับ ในจังหวัดน่าน
ค่ะ
ตอนนี้ขยับไปที่785 ไร่แล้วนะครับ
ค่ะ ก็ตอนนี้ก็เริ่มโครงการมานานหรือยังคะคุณเพชรคะ
ปีนี้เป็นปีที่2ครับ
อ๋อค่ะปีที่สองนะคะ
ครับ
ซึ่งผู้เข้าร่วมโครงการส่วนใหญ่ก็จะเป็นเกษตรกรลูกค้าธกสเราที่จังหวัดน่าน
ใช่ทั้งหมดเลยครับครับ
อืมค่ะแล้วกิจกรรมของเราดำเนินโครงการน่านโมเดลนี้อย่างไรบ้างอะคะ
หลักการของที่ เข้าร่วมโครงการก็คือหนึ่งคนที่จะต้อง เข้าร่วมโครงการจะต้องเป็นเกษตรกรที่เป็นลูกค้าธกส.อันดับหนึ่งก่อน
ค่ะ
แล้วก็ทำในพื้นที่สูง พื้นที่ลาดชันเกิน
ค่ะ
35 องศา แล้วพร้อมที่จะเลิกปลูก ข้าวโพด 100% นะครับ
ค่ะ
แล้วก็เลิกใช้สารเคมีทั้ง3ตัว 100% ด้วยครับ
อืมค่ะ
ข้าวโพดก็คือเป็นพืชเชิงเดี่ยวที่เกษตรกรเราปลูกกันมานานเนาะค่ะ
ครับครับใช่ครับ
บนที่สูงก็อาจจะทำให้มีปัญหาเรื่องของป่าของเราติดตามมาใช่ไหมคะ ค่ะ
ครับใช่ครับ
ค่ะเงื่อนไขก็คือเกษตรกร ลูกค้าธกสแล้วก็อยู่บนที่สูงแล้วก็ต้องลดการปลูกข้าวโพดพืชเชิงเดี่ยวในพื้นที่สูงด้วยนะคะ
ครับ ใช่ครับ
ค่ะ
ใช่ครับ
แล้วเราจะปรับเปลี่ยนกันอย่างไรคะให้เกษตรกรกลุ่มนี้ดำเนินโครงการน่านโมเดลอะค่ะ
อันดับแรกทางธกส.ก็เห็นความสำคัญว่าถ้าหากเกษตรกรจะเลิกปลูกข้าวโพดแต่ไม่มีอะไรรองรับธกส.ก็มีการพักชำระหนี้ให้ก่อนอันดับแรก
ค่ะ
อันดับต่อไปก็คือให้ มีเงินช่วยเหลือเกษตรกรไร่ละ 1,600 บาทต่อปีซึ่งถ้าเทียบกับข้าวโพดเนี่ยข้าวโพด1ไร่นี่จะได้กำไรอยู่ไม่เกิน720 บาท
อืม
ต่อไร่นะครับ
ค่ะ
ธกส.ก็จ่ายให้ 1,600 บาทต่อไร่นะครับซึ่งก็เยอะพอสมควรที่เกษตรกรสามารถจะเลี้ยงดูตัวเองได้
ค่ะ
และตรงนี้ก็จะเป็นการปลูกป่าที่เป็นระบบนะครับ10 เมตร จะต้องเป็นไม้ยืนต้นเช่นพยุงมะค่าประดู่อะไรพวกนี้ครับที่เป็นไม้ยืนต้นทั้งหมด58 ชนิด อันดับ2ก็คือห่างกันไป5 เมตรก็จะเป็นไผ่ ซึ่งมันไผ่เนี่ยเน้นที่ไผ่ซางหม่นซึ่งจะโตเร็วมากในจังหวัดน่านนะครับแล้วก็เป็นพืชที่เป็นพืชเศรษฐกิจตัวหนึ่งที่สามารถฟื้นฟูป่าได้เร็วขึ้น ในไม่เกิน3 ปีนี้จะเห็นความเขียวของป่าได้เลยสามารถมาดูได้นะครับมาดูงานได้ครับ แล้วก็อันดับ3ก็คือเป็นพืชตรงกลางก็คือเป็นกล้วยนะครับกล้วยนี่ซึ่ง เป็นพืชที่ชุ่มน้ำ สามารถที่จะปลูกในพื้นที่สูงได้แล้วก็สามารถที่อุ้มน้ำเพื่อชุ่มน้ำให้กับต้นไม้ที่เราปลูกทั้งหมดนะครับเป็นข่าเป็นขมิ้นเป็นโกโก้ที่เราจะปลูกเสริมลงไปเนี่ยตรงนี้จะต้องเป็นตัวเสริมให้กับ เป็นพืชชุ่มน้ำให้กับพืชที่อยู่ล่างลงมาครับ
มีกิจกรรมที่หลากหลายขึ้นนะคะ ในพื้นที่ตรงนี้นะคะค่ะ
ใช่ครับ
แล้วตอนนี้ได้เริ่มโครงการไปบ้างแล้วใช่ไหมคะคุณเพชรคะ
ครับ ปีที่2แล้วครับก็ในหลักการของงานตรงนี้ก็คือเราจะมีการตรวจแปลงทุก6 เดือนนะครับ
ค่ะ
ถ้าหากใครที่ทำกิจกรรมแล้ว ไม่ดูแลเราก็ไม่สามารถที่จะ ชำระเงินให้ได้คุณต้องไปแก้ไขในเรื่องของแปลงของตัวเองก่อน
อ๋อ
โดยมีการจัดพิกัดลายแปลงทำขอบเขตลายแปลงชัดเจน แล้วก็ตารางการปลูกพืชทั้งหมดในแปลงทั้งหมดครับ ทำเป็นตารางว่าปีนี้ปลูกอะไรไปกี่ต้นกี่อย่างอย่างเงี้ยครับ
เหมือนกับเป็นธนาคารต้นไม้เลยเนาะค่ะ
ใช่ครับ
<chuckles> ค่ะ
อีกตัวหนึ่งก็คือเราจะหนุนเสริมไปที่โรงเรียนนะครับ
ค่ะ
ไม่ใช่ว่าเราแค่ทำแค่ ตรงที่ พ่อแม่ผู้ปกครองอย่างเดียวแต่เราไปเน้นอีกตัวหนึ่งก็คือ ของทายาทธนาคารต้นไม้โรงเรียนครับ
อ๋อ
ก็คือ เด็กเด็กที่เรียนอยู่ป.1 ถึงป.6 เนี่ยเราจะชวนเด็กมาปลูกต้นไม้โดยที่เราเริ่มที่โรงเรียนก็คือ
ค่ะ
อาจจะเอาผู้ปกครองมาหนุนเสริมให้กับลูกเพราะลูกตัวเล็กอยู่เนี่ยปลูกต้นไม้แต่พอลูกอาจจบม.6 ปุ๊บอายุมันก็จะ12-13 ปีต้นไม้ก็โตพอสมควร
อ๋อ
ก็สามารถปรับเปลี่ยนตรงนี้เป็นเรื่องของ แปลงสินทรัพย์เป็นทุนถ้าเด็กไม่มีทุนเรียนก็เอาแปลงสินทรัพย์เป็นทุนก็คือเอาเข้าเป็นธนาคารต้นไม้สามารถกู้ยืมได้ไปเรียนหนังสือต่อได้ครับ
อันนี้เราจะต้องส่งเสริมควบคู่ไปพร้อมกันเลยนะคะ
ใช่ครับใช่ครับ
ทั้ง กลุ่มสองกลุ่ม
ทุกปีครับทุกปีครับ
อืมค่ะเป็นโครงการที่น่าสนใจนะคะซึ่งตอนนี้
ครับ
ก็เริ่มโครงการไปได้2 ปีแล้วนะคะเป็นไงภาพป่าเริ่มพลิกฟื้นขึ้นมาหรือยังคะคุณเพชรค่ะ
ครับครับ เริ่มเห็นสีเขียวแล้วครับคือความแตกต่างเนี่ย
<chuckles> ค่ะ
ถ้าอยู่ในพื้นที่นี้จะเห็นความแตกต่างคือหนึ่ง คนที่ปลูกพืชเชิงเดี่ยวเนี่ยเขาจะฉีดยาฆ่าหญ้า
อืมค่ะ
มันจะสี ช่วงนี้นี่จะสีน้ำตาลนะครับ
ค่ะ
แต่พอคนที่เขาร่วมโครงการคือหนึ่งไม่ฉีดยาฆ่าหญ้าไม่ฉีดยาฆ่าแมลงไม่ใช้สารเคมี สักตัวเนี่ยมันจะเห็นความเขียวแตกต่างกันเลยครับเปรียบเทียบได้นะครับแต่ละแปลง
ค่ะ ดินดีขึ้นเนาะคะ
ครับ
ไม่มีสารเคมีตกค้างนะคะ แล้วก็
อีกส่วนหนึ่งก็คือเราจะเน้นเกษตรกรเรื่องของการทำปุ๋ยอินทรีย์ ทำเรื่องของอินทรีย์ทั้งหมดนะครับ
ค่ะ ปุ๋ยหมักทำเองเงี้ยนะคะ
ใช่ครับ ต้องสอนเขาทำเองหมักเองนะครับตอนนี้ก็เริ่มทำละเริ่มสอนเขาทำให้เขาจับต้องได้ครับไม่ใช่ว่าเราพูดอย่างเดียวแต่เขาไม่เคยทำเนี่ยมันก็ไม่ได้ผลตอนนี้ก็เลยให้เขาทำเองกับมือสอนเขาครับ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะตอนนี้คือกระบวนการต่างๆเราก็ต้องมีการอบรมให้ความรู้ก่อนไหมคะแล้วก็ลงมือปฏิบัติ
ใช่ครับ ใช่ครับ ก็ อบรมดูงานทำทุกอย่างอะครับ
ค่ะ
คือป้อนให้เขาเป็นเกษตรกรคนเก่งเหมือนกันนะครับ เพราะว่า
<chuckles> ค่ะ
ไม่ใช่ว่าเราเป็นคนสอนเขาอย่างเดียวแล้วเขาไปไม่ได้ครับมันไม่ใช่นะครับ
ค่ะ
ต้องให้ไปคู่กันได้ทั้งหมดครับ
ค่ะแล้วตอนนี้เป็นสร้างรายได้ให้กับคนในชุมชนแล้วหรือยังคะ
ก็เริ่มได้แล้วครับตอนนี้นะครับเรื่องกล้วยเริ่มออกแล้วนะครับ
ค่ะ
ขยับละปีนี้ก็อีกไม่กี่เดือนนี้สาขาน่าจะขุดได้ละนะครับ
ค่ะ ค่ะ มีขมิ้นมีโกโก้
ครับนี่ครับโกโก้นี้เพิ่งลงปีนี้ครับ
อ๋อ
โกโก้นี่จะอาศัยพืชอื่นเป็นพืชร่มเงาก็เลยต้องใช้ปีที่สองครับ
ค่ะ
ต้องปลูกเพราะว่าถ้าปลูกปีแรกมันไม่มีพืชร่มเงาไม่มีพี่เลี้ยงครับ
ค่ะ อย่างโกโก้นี่มีตลาดรับซื้อที่เราส่งจำหน่ายไหมคะหรือว่า
อ๋อมี มีเจ้าของที่เขาทำเองที่เขาส่งเสริมเขาดูแลอยู่ก็คือคุณเอครับคุณเอที่ทำดีมีแดกครับน่าจะเคยได้ยินนะ
ค่ะ อืม
ที่คน
ค่ะ
เขาก็ทำเรื่องของโกโก้ทั้งหมดที่เป็นเจ้า ที่ทำในประเทศไทยนะครับ
ค่ะ
รับซื้อ
ก็
แล้วก็ดูแลให้ด้วยครับ
ค่ะ พืชสมุนไพรนอกจากข่าขมิ้นแล้วมีพืชอื่นอีกไหมคะที่เกษตรกรเราปลูกร่วมใน ไม้แปลงไม้ผลเหล่านี้ด้วย
ตอนนี้นี่มีพืชสมุนไพรที่มันขึ้นเองตามธรรมชาติมีหลายตัวครับตอนนี้กำลังจะส่งวิจัยอยู่ว่า
ค่ะ
บางตัวที่เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านที่เขาทำอยู่แล้วนะครับ
อืม
แต่เราไม่สามารถสู่ตลาดได้เช่นหญ้าไส้ตันอย่างเงี้ยครับรักษาเรื่องของ
ค่ะ ค่ะ
ท้องเสียฉับพลันอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
ใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงก็หายอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ
ก็เลย ตัวนี้ยังไม่เปิดเผยแต่ว่า
อือฮึ
ก็เริ่มทำละเริ่มวิจัยกันว่าจะส่งไปวิจัยว่ามันจะได้ผลขนาดไหนประมาณนั้นนะครับ
ค่ะ ค่ะ เพราะว่าสมุนไพรพืชท้องถิ่นกำลังมาแรงนะคะได้รับความสนใจเพราะว่า
ใช่ครับ ใช่ครับ
โรคภัยไข้เจ็บต่างๆหลังจากที่โรคโควิด-19 ระบาดนะคะหลายคนก็หันมา
ครับ
บริโภคพืชผักพื้นบ้านกันมากขึ้นนะคะรวมถึง
ครับ
สมุนไพรที่เราทานกันเป็นประจำนะคะอย่างกระชายฟ้าทะลายโจรอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีการพูดถึงกันมากขึ้นนะคะนอกจากข่าขมิ้นที่เราปลูกกันนะคะตะไคร้อะไรอย่างเงี้ยนะคะก็น่าสนใจ
ครับ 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 ครับใช่ครับ
ค่ะแล้วตอนนี้การบริหารจัดการในน่านโมเดลนะคะหลังจากที่ปลูกไม้ยืนต้นแล้วนะคะมีไผ่ซางมนตามมาด้วยกล้วยเป็นพืชพี่เลี้ยงเนี่ยนะคะพืชที่ให้ความชุ่มชื้นแล้วก็มีพืชสมุนไพรข่าขมิ้นโกโก้แล้วการทำเกษตรลักษณะผสมผสานหลากหลายนี่
ครับ
มันเป็นข้อดีอย่างไรบ้างเพิ่มเติมมาค่ะ
ตัวนี้คือตอบโจทย์ได้ว่าทุกเดือนคุณจะมีรายได้จากตรงนี้ ไม่ใช่ว่าปีหนึ่งเหมือนปลูกข้าวโพดคือปีหนึ่งทำงานไม่ใช่3 เดือนนะครับทำงานปีหนึ่งเลยถึงจะได้ค่าตอบแทนครั้งหนึ่งแต่ของเรานี่คือถ้าปลูกไปแล้วเนี่ย ยกตัวอย่างว่ากล้วย9 เดือนเราก็ตัดปลีขาย11 เดือนเราก็ตัดไอ้กล้วยขายได้อย่างเงี้ยครับ แล้วก็ข่านี่ก็9 เดือนก็ขายได้ขมิ้นก็8 เดือนก็ขุดขายได้เราจะมีพืชหมุนเวียนอยู่ในแปลงที่เขาสามารถอยู่ตรงนั้นได้ไผ่ก็2 ปีก็เริ่มตัดลำได้2 ปีก็เริ่มขายหน่อได้อย่างเงี้ยครับ
อืม
ตัวนี้จะเป็นตัวหนึ่งที่สามารถที่จะหนุนเสริมให้กับเกษตรกรไม่ใช่ว่ารอแค่เงินสนับสนุนอย่างเดียวแต่ว่าเกษตรกรเขาต้องได้เงินจากที่เขาลงมือทำเองด้วยครับ
ค่ะ แล้วในส่วนของ โครงการน่านโมเดลนี้ธกสเข้ามาเป็นพี่เลี้ยงอย่างไรเพิ่มเติมอะคะคุณเพชร ชัยพงษ์คะ
ครับทั้ง ทางธกสนะครับก็ได้หนุนเสริมทางวิชาการทางวิทยากรต่างๆที่ ถ้าเราขาดตรงไหนแล้วก็ร้องขอไปท่านก็สนับสนุนมาหมดนะครับ ทุกเรื่องครับแม้แต่ว่าเรื่องการตลาดเรื่องอะไรพวกนี้เขาก็หนุนเสริมได้หมดเลยครับ เป็นโอกาสที่ดีของเกษตรกรเลยครับ
ค่ะรวมถึงเรื่องงบแหล่งทุนด้วยไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับโดยเฉพาะเงินทุนที่เริ่มต้นเนี่ยก็ธกสเป็นพี่เลี้ยงใหญ่เลยครับ
ค่ะ พอที่จะให้เกษตรกรในกลุ่มเราจาก51รายนะคะตอนนี้พื้นที่เริ่มไป785ไร่แล้ว
ครับ 85 ไร่ครับ
ค่ะ
ครับ
ต่อไปในอนาคตป่าก็จะพลิกฟื้นขึ้นมาคุณภาพชีวิตของเกษตรกรเราก็จะดีขึ้นนะคะคาดว่าในอนาคตใช่ไหมคะมีกิจกรรมที่หลากหลายในพื้นที่ตรงนั้น
ครับ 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 ไม่เกิน5 ปีจะเห็นชัดเลยครับ
ค่ะ แล้วในส่วนของกลุ่มเกษตรกรท่านอื่นเผื่อสนใจอยากจะเข้าร่วมโครงการน่านโมเดลในการพลิกฟื้นผืนป่า ลดพื้นที่การปลูกพืชเชิงเดี่ยวลงนะคะแล้วมาทำเกษตรที่มีความหลากหลายไม้ผลไม้ยืนต้นแล้วก็กิจกรรมที่หลากหลายนี้เขาจะสนใจนี่จะไปแลกเปลี่ยนเรียนรู้หรือว่าไปศึกษาดูงาน
อ๋อยินดีครับ
กับทีมงานได้ยังไงช่องทางไหนบ้างคะ
ก็ติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรศัพท์นะครับ
ค่ะ
098 656 5075ครับกำนันเพชรนะครับ
ค่ะอีกครั้ง
กำนันเพชรชัยคงครับ
ค่ะอีกครั้งหนึ่งค่ะ
098ครับ 656 5075ครับกำนันเพชรตำบลป่าแลวหลวงครับอำเภอสันติสุขจังหวัดน่านครับ
ค่ะ ค่ะอยากจะฝากช่วงท้ายถึงชุมชนอื่นที่ยังไม่ได้ให้ความสำคัญเรื่องของการปลูกป่าค่ะ
ครับอยากฝากทุกท่านนะครับในเรื่องของการฟื้นฟูป่าทั้งหมดไม่ใช่แค่เฉพาะจังหวัดน่านในพื้นที่ที่มีภูเขาหัวโล้นเช่นเชียงใหม่และก็หลายๆจังหวัดที่มีปัญหาเรื่องนี้ลองเอาเรื่องนี้ไปช่วยกันคิดช่วยกันทำนะครับไม่ใช่ของคนใดคนหนึ่งที่จะต้อง ฟื้นฟูป่าแต่ว่าเป็นของทั้งหมดของคนทั่วประเทศนะครับที่จะต้องช่วยกันเพื่ออนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมให้คงอยู่คู่กับประเทศไทยของเราสืบไปครับ
ค่ะวันนี้ได้ความรู้เยอะเลยนะคะขอบคุณพ่อกำนันเพชรนะคะกำนันเพชรชัยพงศ์นะคะเกษตรกรลูกค้าธกส.สาขาสันติสุขจังหวัดน่านอยู่เลขที่192หมู่4ตำบลป่าแลวหลวงอำเภอสันติสุขจังหวัดน่านประธานวิสาหกิจชุมชนน่านโมเดลค่ะก็สอบถามกันได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 098-656-5075 นะคะโอกาสหน้ากลับมาพบกันทางสถานีวิทยุมก.มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ออนไลน์ทั่วโลกกับทีมงานสถานีวิทยุมก.เชียงใหม่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ขอบคุณและสวัสดีค่ะกำนันค่ะ
ครับสวัสดีครับขอบพระคุณครับ
พอเวลาของรายการเกษตรพัฒนาวันนี้ก็เสี่ยงเหียบดีขอบคุณท่านผู้ฟังที่ติดตามรับฟังรับชมข้าเจ้าแสงเทียนเนียมทรัพย์ฮับหน้าที่ดำเนินรายการพร้อมวิทยากรวันนี้นำรายการเกษตรพัฒนาจากท่านผู้ฟังไปก่อนปะกันได้คู่วันจันทร์แผ่วันศุกร์ 8:00 นแผ่ว 9:00 นเมื่อคืนทางสถานีวิทยุมก.
มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่ ออนไลน์ทั่วโลก วันนี้เวลาเสี้ยง ยินดีจะนักตี้ติดตาม สวัสดีเจ้า
นี่เธอฟังอะไรอยู่หรอ
กำลังฟังรายการวิทยุออนไลน์ย้อนหลังอยู่จ้า
ฮะ เดี๋ยวนี้รายการวิทยุฟังย้อนหลังได้ด้วยหรอ
ใช่เลย ตอนนี้รายการวิทยุของสถานีวิทยุ มก. หรือ KU Radio Plus สามารถรับชมย้อนหลังได้ทั้งภาพและเสียงเลยนะ
ว้าว ดีจัง เราเคยฟังแต่รายการสด แต่พอไม่ว่างก็อดฟังทุกทีเลย
นี่เลย เข้า YouTube แล้วพิมพ์คำว่า KU Radio Thailand เท่านี้ง่ายๆเอง ทั้งรายการเกษตร คำศัพท์อาเซียนน่ารู้ ข่าวสารสุขภาพ และเกร็ดความรู้มากมาย รับชมได้
ทุกที่
ทุกเวลา เพราะเราคือ
สถานีวิทยุ มก.วิทยุเพื่อการเกษตร ภาษา วัฒนธรรม และบริการสาธารณะ
มาสิมาเกษตรศาสตร์
สถานีวิทยุ มก.เจียงใหม่ ขอเจิญร่วมกิจกรรมกาดนัดสีเขียววิทยุ มก.เจียงใหม่ กู้วันเสาร์ของเดือน 8 โมงเจ๊าเป๋นต้นไป มีตึงกล้าไม้พันธุ์ดี ผักปลอดสารพิษ นวัตกรรมท้องถิ่น ผลิตภัณฑ์แปรรูปต่างๆ เกษตรกรผู้ฟังครอบครัว มก. ผลิตเอง จำหน่ายเอง ราคาเป๋นกั๋นเอง แล้วปะกั๋นเน่อเจ้า ตี้วิทยุ มก.เจียงใหม่ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ บ้านแม่แก้ดน้อย ตำบลป่าไผ่ อำเภอสันทราย จังหวัดเจียงใหม่ สถานีวิทยุ มก. สถานีวิทยุเพื่อการเกษตร ภาษา วัฒนธรรม และบริการสาธารณะ
ไทยวิไลยืนนาน ตั้งสมานสามัคคี
อยู่อย่างพอเพียงหาเลี้ยงตังต๊องตังปาก องค์ป้อทรงฝากพระราชดำรัส หื้อมาในนามีข้าว ในน้ำมีป๋า มันฮิมันหาเงินคำไหลมาบ่ขาด อยู่อย่างพอเพียงทุกคนอย่าได้ประมาทดูถูก เงินบาทอย่าได้ประมาทเงินคำ อย่าหมิ่นเงินน้อย จะไปโต้ษเวรโต้ษกรรม มันสร้างมันทำ จะมีเงินคำใจ๊จ่าย จ่ายมือซื้อกิ๋นจะไปสุรุ่ยสุร่าย ถ้าจ่ายกับจ่ายสุดท้ายก็จนเหมือนเดิม กิ๋นพ่องเก็บพ่อง จะต้องหมั่นหามาเสริม จ้างแต่งจ้างเติม หาเอามาเสริมมาเติม